จะเห็นว่า ป้ายหาเสียง ของบางทีมพี่น้องครับ ที่เขียนว่าร่วมสร้างอบจ.สีขาว ร่วมสร้างอบจ.สีขาว เล็กเดียว ท่านพิธีกรสจ.อาคมก็เขียนไปแล้วครับ ร่วมสร้างอบจ.สีขาว ใครทำให้อบจ.เป็นสีเทาพี่น้องครับ ผมนายอุทิศ ชูช่วย ไม่เคยถูกสตง.ตรวจสอบฟ้องร้อง ไม่เคยถูกปปช.ตรวจสอบฟ้องร้องพี่น้องครับ และใครกันแน่พี่น้องครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอารถหลวงไปจำนำ ใครกันแน่ ที่ เบิกน้ำมันเป็นเท็จ พี่น้องครับ รถเอาไปจำนำแล้ว น้ำมันยังเบิกจ่ายกันอยู่เลย ศาลตัดสิน 18 ปี 24 เดือน เล็กเดียวพิธีกรบอกแล้วพี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับ พี่น้องต้องเข้าใจครับ ผมเนี่ยกลัว และก็ กังวลครับ ว่าผู้ใหญ่ที่มารับรองนั้นพี่น้องครับ จะซ้ำรอยเดิมไหม ปี 2547 ผู้ใหญ่หลายท่านเลยครับ ขึ้นมาบนเวทีมารับรอง มาปราศรัยว่าเป็นคนดี เป็นคนดี แต่พอถึงที่สุดพี่น้องครับ ก็ถูกศาลตัดสินเหมือนที่ว่า พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ อำนาจเถื่อน ผมกราบเรียนกับพี่น้องว่า ผมไม่ได้ค้าน้ำมันเถื่อน ผมไม่ได้เปิดบ่อน ผมไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมายพี่น้องครับ สิ่งที่ ผมประกอบอาชีพและ ครอบครัวผมประกอบอาชีพสุจริตพี่น้องครับ ไม่มีใต้ดิน พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ นี่คือตัวตนของผม พี่น้องสังเกตเลยครับป้ายประชาสัมพันธ์หาเสียงของแต่ละทีมของผมทุกป้ายพี่น้องครับเขียนเบอร์หนึ่งหมดครับ เขียนเบอร์หนึ่งหมด บางทีมป้ายตัวเองไม่กล้าเขียนว่าเบอร์ อะไรพี่น้องครับ พี่น้องไปสังเกตเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไซที่ไม่เขียนเบอร์ของตัวเอง พี่น้องครับเปรียบเสมือนว่า เราทำ โลกให้เขาเกิดมาแล้วลืมตาดูโลกแล้วพี่น้องครับ แต่พอคนถามว่านี่โลกใครไม่ยอมรับว่าเป็นโลกตัวเองพี่น้องครับคนพันนี้พี่น้องครับหรือ สิ่งที่กระทำพันนี้ผมคิดว่าไม่สามารถพอที่จะมาเป็นนายกอบจ.ให้กับคนสงขลาภาคภูมิใจพี่น้องครับ ก็กราบเรียนกับพี่น้องนะครับว่า ด้วยความเคารพนะครับ ผมเอง กราบเรียนกับพี่น้องว่าขอให้พี่น้องพิจารณาครับ เลือกใครมาเป็นนายกอบจ.สงขลาพี่น้องครับต้องแลจากผลงาน ต้องแลจากนโยบายที่จะทำให้กับพี่น้องพี่น้องครับ สุภาษิตคำไทยที่บอกว่าทำดังกว่าพูดพิสูจน์ได้ การกระทำย่อมดังกว่าคำพูดพี่น้องครับ เราเลือกนักการเมืองที่พูดเก่งพูดเป็นมามากเลยพี่น้องครับ ท้องถิ่นขอให้เป็นนักการเมืองที่ทำเป็นและทำได้ ให้พี่น้องเห็นเป็นประจักษ์ดีหวาพี่น้องครับ ทำดังกว่าพูดพิสูจน์ได้ ขอกราบเรียนกับพี่น้องว่า วันที่ 4 สิงหา พี่น้องเข้าคูหา พี่น้องครับ พี่น้องจำผมไว้ครับ ผมไม่มีใครจริงๆ พี่น้องครับ ผมมีแต่พี่น้องประชาชน และผมเชื่อว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนคนสงขลาพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับ